สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งศาลพระวอพระตา ศาลประจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มื้อนี้เพิ่นว่าทันได้เปิดประตู แต่ว่าสิเข้าข้างๆ ก็สิเป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดหนองบัวลำภูนี่ล่ะ ศาลหลักเมืองหนองบัวลำภู พระวอพระตา พระวอพระตาเนี่ยก็สิเพิ่นก็สิมาสร้างหนองบัวลำภูนี่ล่ะครับ แต่ก็สิมาสร้างหลายจังหวัดอยู่พระวอพระตานี่จังหวัดอุบลราชธานีจั่งซี้ก็พระวอพระตา ขออนุญาตนะครับ ก็จะเป็นหลักไม้เก่าๆครับ สมัยโบราณ อ่า นี่ก็คือคำบูชาของเพิ่น คาถาบูชา อ่านง่ายชัดเจนอยู่ครับ ตั้งนะโมสามจบอะใส่เลย นั่งอยู่นี่ก็เบิ่งไปพร้อม เพิ่นก็สิมีดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้สักการะ ข้างบนเพิ่นก็สิติดลายสวยงามไว้ให้ มาครับ มากราบไหว้สักการะ มาค้าขายในจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ย ก็ต้องมาสักการะเพิ่น ตัวหลักตัวเสาคนก็สิเอาผ้าเจ็ดสีมาคล้องไว้ พวงมาลัยมาคล้อง ก็สิมาบนบานศาลกล่าวว่าซั่นเถาะ มาครับ มากราบไหว้เพิ่น มาสักการะเพิ่นพระวอพระตา หลักเมืองของหนองบัวลำภูนี่แหละ อยู่ในศาลพระวอพระตานี่แหละ เพิ่นเฮ็ดห้องหยังไว้ให้กราบไหว้ล่ะครับ มีอยู่ประมาณหกห้อง เพิ่นก็สิเขียนว่า ปู่หลูบ ก็สิมีหมอนคางสนาละเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอิ้น คนมีคนมาไหว้มากราบสักการะ ห้องนี้ก็พะวอก็สิมีรูปเพิ่นอยู่ข้างหลังในห้องนี้ละ มีหกห้อง ผาแดง ซอง อันนี้เสี่ยง สิเป็นห้องห้องครับ มีอยู่หกห้อง ห้องนี้ก็ผาลา มีหกห้องครับ ผาลาเสี่ยง ซอง ผาแดง พะวอ ปูหลูบ มีหก หกห้องอยู่ในนี้ครับ อยู่ศาลาข้างหลังพระวอพระตาเฮานี่ล่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับ